ไม่คิดว่าพ่อยุทธจะมาพูดถึงอุ๋งอิ๋งแบบนี้ พ่อยุทธเว้าอีหยังให้กับหลาน้อยอุ๋งอิ๋งก่อนอื่นก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องป้องปายมิตรหมอแคนแฟนหมอลำครับพี่น้องมาพอมาพบกันทางช่องไทยสีเกตชาแนลสวัสดีไปยังแฟนคลับ เอฟ ซี สาวน้อยเป็ดบันแพงแฟนคลับ เอฟ ซี ลาน้อยอุ๋งอิ๋งสู้ขู่สู้คนนะครับเด้อมาพอกันในเวลาตอนนี้ สิบหกนาฬิกาสิบเก้านาทีมื้อนี้ครับคิวการคิวงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปเล่นที่อ้อมใหญ่ปาร์คตำบลอ้อมใหญ่อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมพี่น้องก็อย่าลืมไปให้กำลังแรงเชียร์แรงใจหลาน้อยอุ๋งอิ๋งพร้อมศิลปินรับเชิญผู้ใดศิลปินรับเชิญครับณปัจจุบันพี่น้องกสิฮู้ครับติดตามเบิ่งครับคืนนี้ศิลปินรับเชิญของสาวน้อยเพชรบ้านแพงจะเป็นใครเอามาว่าฮอดจอดถึงเรื่องราวของหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเรื่องราวของพ่อยุทธเพิ่นว่าฮอดจอดถึงหลาน้อยอุ๋งอิ๋งว่าจังไดครับพี่น้องไปฟังนำกันเลยครับผม
แล้วก็มีเรื่องราวจั่งซั้นจั่งซี้ขึ้นมาซึ่งมันก็พ่อยุทธก็ยังว่าอยู่ตั้งแต่อยู่มาก็บ่เคยบ่เคยพ้อเหตุการณ์จั่งซี้จักเทื่อบ่เคยพ้อเรื่องราวแบบนี้แล้วก็สิ่งที่บ่เคยเห็นก็ได้เห็นสิ่งบ่เคยพ้อก็ได้พ้ออยู่ในในช่วงนั้นแล้วก็หลายผู้หลายคนพี่น้องพ่อยุทธก็สิใช้คำถามตลอดว่าอุ๋งอิ๋งคือใครเว้าอยู่ตลอดแล้วก็ไปสัมภาษณ์พี่น้องอยู่หม้องหั้นหม้องนี้ก็ว่าอุ๋งอิ๋งคือใครพี่น้องก็ให้คำตอบบ่ได้แต่ซุมื้อนี้ก็ถามเฒ่าพ่อมื้อนั้นก็ว่าก็ได้ว่าอุ๋งอิ๋งคือใครคือเก่านั่นล่ะเบิ่งแล้วมันคือรอยยิ้มแล้วว่ะเบิ่งแล้วคนเราคืออยู่ซื่อๆก็เอายิ้มยิ้มอิหยังยิ้มแต่หึงจั่งซี้
อืม
ก็อยู่ซื่อๆก็ก็ไห้จั่งซี้แหมเบิ่งเบิ่งมาก็ไห้นำจั่งซี้หลายสิ่งหลายอย่างเลยล่ะคันสิเว้าก็ได้มันก็
มาประจบเหมาะ
มาประจบเหมาะหลายอย่าง
จบเหมาะประจบเหตุ
เออเฮ็ดอิหยังก็ก็คือจั่งคือเนาะอิหยังก็คือเฮ็ดอิหยังก็คือจั่งแม่นจั่งซี้
อืม
เป็นเรื่องบางเรื่องมันก็บ่สามารถที่สิ
อธิบาย
อธิบายออกมาเป็นคำได้
มัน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  มันลี้ลับ มันลึกลับ
ครับ ถูกต้อง
ซับซ้อน
สลับซับซ้อนหนังเรื่องนี้ก็อยู่บ่โดนดอกอยู่ประมาณปีสองปีแต่ว่ามันคือจั่งยาวเนาะมันเหตุการณ์เกิดขึ้นปีสองปีนี่ล่ะแต่ว่ามันหนังยาวมันยาวเพราะหยังเพราะมันมันมันเป็นสตอรี่ประจำวันเลยแหมมันมีเรื่องราวเรื่องตื่นเต้นอยู่ตลอดอืมมันก็มีเรื่องนั้นมันก็มีเรื่องนี้มันทันโดนก็เรื่องขนหัวลุกขึ้นมาอีกเพิ่นว่า
อืม
เอาอีหลีเด้อพี่น้องช่วงนั้นจักเป็นจั่งใดเนาะทั้งเรื่องของผู้นั้นเรื่องของผู้นี้แหน่นี่พ่อยุทธก็อยู่บ่เป็นสุขคือกันเท่านั้นหลวงปู่หลวงพ่อเกจิอาจารย์ดังๆก็หลายผู้หลายคนที่ผ่านเข้ามาในชีวิตนำก็มาคอยคอยให้คำปรึกษาคอยรู้จักพระผู้หลักผู้ใหญ่นำก็ญ้อนญ้อนญ้อนตอนมีอุ๋งอิ๋งเข้ามานี่ล่ะพี่น้อง
แม่น
รู้จักผู้หลักผู้ใหญ่รู้จักเจ้าจักนายพี่น้องเพิ่นก็มาเล่นนำ
จักพระอาจารย์ดังดังหลายหลาย
ก็ให้แนะนำ
เป็นจั่งใดครับพี่น้องหลังจากที่ได้ฟังเรื่องราวที่พ่อยุทธเว้าเกี่ยวกับหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง พ่อยุทธอยู่ในวงการมา สามสิบสี่สิบ ปีครับในแวดวงการของหมอหลอหมอลำนี่ยังบ่เคยเห็นอีหยังมาก่อนแบบนี้สิ่งที่บ่เคยเห็นก็ได้เห็นสิ่งที่บ่เคยพ้อก็ได้พ้อตั้งแต่หลาน้อยอุ๋งอิ๋งย่างก้าวเข้ามาในองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงใช้ระยะเวลาบ่โดนแต่มันเป็นเรื่องที่ยาวมากหลายคนคิดคือกันบ่ครับหลาน้อยอุ๋งอิ๋งมาแค่สองปีเศษๆแต่เรื่องเล่าของหลาน้อยอุ๋งอิ๋งมันช่างนมนานคือกับหลาน้อยอุ๋งอิ๋งนี่เป็นผู้สร้างตำนานที่มีลมหายใจเรื่องเล่าต่างๆเกิดขึ้นในแต่ละมื้อในแต่ละเว้นนี่มันชวนน่าติดตามหลายคนเบิ่งไปนำยิ้มไปนำหลายคนเบิ่งไปนำฮ้องไห้ไปนำเชกเช่นคุณพี่เมื่อวานเห็นบ่พี่น้องเพิ่นได้พ้อโตจริงหลาน้อยอุ๋งอิ๋งทั้งไห้ทั้งฮ้องสะอึกสะอื้นอยู่หน้าหม้องขายบัตรขายตั๋ว จากช่องไหนเอาลงผมกับว่าจักพี่น้อง ผมไปเห็นทางช่องต่อต่อ คนที่ทางช่องหลักช่องใหญ่แอดมินเว้นสัมภาษณ์แล้วเพิ่นให้สะอึกสะอื้นนั่นแหละครับ พูดทางน้ำตา แม่นหยังคือเป็นจังสัน นั่นคือเรื่องราวของหลาน้อยอุ๋งอิ๋งที่พ่อยุทธให้การยอมรับ เพราะทุกสิ่งทุกอย่าง เอ่อ ที่พ่อยุทธได้มา ล้วนแต่เป็นของดีๆ พ่อยุทธรู้จักผู้หลักผู้ใหญ่ รู้จักครูบาอาจารย์ เกจิอาจารย์ต่างๆ เพราะหลานน้อยอุ๋งอิ๋ง หลวงปู่สุข เชื่อว่าพ่อยุทธกับว่าท่านเคยไปหามา มาไปพบไปพ้อจักเทื่อ หลาน้อยอุ๋งอิ๋งนี่ทำให้พ่อยุทธไปเจอหลวงปู่สุข ไปเจออีกหลายหลายพระอาจารย์ชื่อดัง ได้ของดิบของดีมากมากมาย เห็นบ่ครับ หลาน้อยอุ๋งอิ๋งเป็นคนที่นำสิ่งดีๆมาให้บุคคลรอบข้างเสมอ ให้องค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพง หลาน้อยอุ๋งอิ๋งเข้ามามีแต่เรื่องดีๆ มีแต่สิ่งดีๆงอกเงยขึ้นมาในองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพง ถ้าเป็นหมู่เฮาเจ้าข่อยเป็นคือจังบอสโจ ผู้ปลุกผู้ปั่น หมู่เฮาเจ้าข่อยก็ภูมิอกภูมิใจเช่นเดียวกัน ขนาดเป็นแฟนคลับ เอฟ ซี เฮายังภูมิใจในโตหลาน้อยอุ๋งอิ๋งที่มีคนฮักมากมายขนาดนี้ ขอบคุณพี่น้องที่มาเบิงขอบคุณพี่น้องที่มาแย่งกับช่องไทยสีเกตชาแนล พ้อกันคลิปหน้าสบายดีครับผม